เพราะว่าเดือนนี้คนทั้งโลกก็ ฉลองวันแห่งความรัก หญิงก็เลยได้ไปเปิดศึกษาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักของพระเจ้า เชื่อไหมคะ เรื่องความรักของพระเจ้าเนี่ย ถ้าให้สอนทุกวันตลอดทั้งปียังไม่หมดเลย มันเลยทำให้การเลือก เจาะจงว่าจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับความรักของพระเจ้าเป็นเรื่องที่ ยากมาก เพราะว่าเวลาที่มีจำกัดตรงนี้ อยากจะพูดเรื่องความรักของพระองค์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ จริงๆตั้งแต่เปิดโบสถ์มานะคะ ในปี 2007 จนถึงทุกวันนี้ หญิงก็ยังเน้นในเรื่องของความรักของพระเจ้าอยู่เสมอ และพูดกี่ครั้ง มันก็ยังไม่เคยพอ เพราะขนาดคนพูดเองบางครั้งก็นึกขึ้นได้ว่าเราไม่ได้ดำเนินตามนั้นครบสมบูรณ์ 100% เราก็ยังมีข้อบกพร่องข้อผิดพลาด และการได้พูดซ้ำพูดย้ำได้เตรียมได้อ่าน มันทำให้เราได้ระลึกได้ว่าเรายังมีสิ่งที่จะต้องปรับปรุงต้องเข้าใจ และข้อพระคัมภีร์เดิมๆที่พูดถึงความรักของพระเจ้า ตลอดช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเมื่ออ่านซ้ำมันมีการเปิดเผยสำแดงที่ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ดังนั้นความรักของพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่ยากที่เราจะบอกว่าพูดไปแล้วก็จบ เดี๋ยวเราไปพูดเรื่องอื่นกันต่อแล้ว เราจะไปคุยกันต่อแล้วนะว่าตกลงอาดัมมีสะดือไหม มันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ความรักของพระเจ้าไม่มีวันสูญสิ้นจริงๆ และสัปดาห์ที่แล้วให้การบ้านไปได้ทำหรือเปล่าคะ มีพี่แก๊สทำแน่นอนหนึ่งคน การบ้านคืออะไรคะ
กล่าว 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 4 ถึง 8 กับตัวเองว่า ข้าพเจ้า
หญิงขอแต่งตั้งให้ปีนี้อีก1ปีได้เป็นสบ <laughs> ยังดำรงตำแหน่งต่อไปได้อีก1ปีนะคะ <laughs> โอเค สัปดาห์ที่แล้วได้บอกไปแล้วนะคะว่าให้เรากลับไปกล่าวเกี่ยวกับความรักนะคะใน1โครินธ์บทที่13ข้อ4ถึงข้อ8ว่าความรักคืออะไรและเราแทนชื่อความรักว่าเป็นเราเพื่อที่จะให้เราได้กระจ่างได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเราเองให้ดำเนินอยู่ในเส้นทางของความรักมากยิ่งขึ้นวันนี้ดูในสดุดีบทที่34ด้วยกันนะคะสดุดีบทที่34พระคัมภีร์บอกว่าเหล่าสิงห์หนุ่มขอโทษค่ะข้อ10นะคะเหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่บรรดาผู้จะแสวงพระเจ้าไม่ขาดของดีใดๆขอบคุณพระเจ้านะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเห็นว่าเป็นของดีในชีวิตมีอะไรบ้าง คุณคิดดูเอาเองเลยในหัวของคุณเพราะว่าของดีสำหรับแต่ละคนแตกต่างกันสำหรับบางคนแล้ว กล้องถ่ายรูปอาจจะเป็นของดีบางคนอาจจะคิดว่าการมีอาหารเป็นของดีบางคนคิดว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้คือของดี เราโกหกใครไม่ได้หรอกว่าของดีคือหมายถึงว่าแค่มีเสื้อตัวละ50บาทกางเกงตัวละ50บาทมีรองเท้าคู่ละ50บาททั้งตัว150มันถือว่าดีพอแล้ว ถ้าคุณมีแบบไม่จำกัดแล้วคุณสามารถเลือกได้ไม่มีใครหรอกที่จะพึงพอใจกับแค่เล็กๆน้อยๆที่พอจะหยิบมาสวมใส่ปกคลุมร่างกายได้ไม่มีจริงๆ ต่อให้ใครประวรณาตัวจะไปอยู่ในป่าในเขาถ้าเขามีไม่จำกัดและเขาเลือกได้เขาก็จะเลือกสิ่งที่ในโลกนี้ทุกคนก็ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นของดีและในข้อนี้พระคัมภีร์บอกแล้วว่าขนาดสิงห์หนุ่มที่ยังมีแรง มันยัง หิวโหยได้เลย เราเองคิดว่าเราเก่งขนาดไหนฉลาดขนาดไหนมันก็จะมาถึงจุดที่บางครั้งมันไม่พอมันขาด แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แสวงหาพระเจ้าคุณไม่ต้องเป็นสิงห์หนุ่มคุณไม่ต้องเป็นคนที่ฉลาดที่สุดคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีนามสกุลดังที่สุด คุณไม่ต้องเป็นอะไรที่พิเศษกว่าใครแต่คุณมีพระเจ้าและคุณแสวงหาพระเจ้า พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าคุณจะ มีของกินคุณจะพอมีเครื่องนุ่งห่มแต่พระคัมภีร์บอกว่าจะไม่ขาดของดีใดๆอะไรที่เราถือว่าเป็นของดีจะไม่ขาดเพราะอะไรคะเพราะพระเจ้าทรงรักเรา พระองค์ทรงรักเรามากๆและด้วยความรักของพระองค์ ทำให้รู้ว่าถ้าเราแสวงหาพระองค์ พระองค์จะเตรียมสิ่งที่ดีให้ แม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจจริงในเรื่องของพระองค์แบบถี่ถ้วนเราอาจจะไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสอนได้ 100% แต่ความพยายามที่จะแสวงหาพระองค์ เราจะไม่ขาดของดีเพราะว่าพระคัมภีร์บอกแล้วว่าถ้าเราแสวงหาพระองค์เราจะพบ พระองค์สัญญาไว้แล้วถ้าแสวงหายังไงก็พบ แต่ถ้าเราแสวงหาการแสวงหาพระองค์คืออะไรหลายๆครั้งเราคิดว่าเพราะพระเจ้าทรงรักโลกไงเราแสวงหาพระองค์ก็คืออยากรับเชื่อในพระองค์หลังจากนั้นก็รอรับแต่สิ่งที่ดีแต่การแสวงหาพระองค์นั้นหมายถึงว่าเราเลือกที่จะกระทำตามพระวจนะตามถ้อยคำของพระองค์เพราะพระองค์ทรงรักเราจึงได้ประทานคู่มือมาทั้งเล่มให้กับเรา คู่มือที่อ่านกี่ครั้งกี่ครั้งก็มีการเปิดเผยใหม่เกิดขึ้นมีความลึกซึ้งที่มากยิ่งขึ้นและคู่มือนี้พระองค์ต้องการให้เราทำตามเพื่อประโยชน์ของเราถ้าเราแสวงหาพระองค์และเราดำเนินตามเส้นทางที่พระองค์สอนเอาไว้ เราจะไม่ขาดของดีเลยนั่นเป็นเพราะความรักของพระองค์ ยกตัวอย่างนะคะเมื่อวานนี้ หญิง ได้มีโอกาสเล่นกับลูกแมวนะคะตัวเล็กๆเลยแล้วมันเป็นกลิ่นของลูกแมวบ้านอื่นนะคะก็คือว่าแม่ตัวมันเป็นแมวใหม่นะคะแล้วแมวที่บ้านหญิงมันก็ไม่คุ้นเคยกับกลิ่นนี้มันไม่รู้จัก ดังนั้นพอ ตัวหญิงเนี่ยเต็มไปด้วยกลิ่นลูกแมวเพราะหญิงกอดอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้นะคะกลิ่นลูกแมว3ตัวเนี่ยติดตัวหญิงมากเลยพอหญิงไปจับแมวที่บ้านตัวเอง มันก็ดูไม่พอใจแล้วแต่หญิงยังฝืนมันอีกหน่อยนึงเพราะกะจะเล่นกับมันก็โดนมัน ทั้ง ข่วนแผลเพียบเลยและกัดเข้าไปด้วยเป็นรูเลย <laughs> ใช่ ดังนั้นเนี่ย บางที ด้วยความไม่คุ้นเคยหรืออะไรก็แล้วแต่แมวมันทำโดยที่มันทำตามสัญชาตญาณแล้วมันไม่รู้ตัวหญิงถูกกัดถูกข่วนเจ็บไหมก็เจ็บนะแต่ เราเข้าใจมันเรารักมันเราก็เลยยังให้อาหารมันต่อไปมันไม่อดตายนะคะมันยังมีน้ำดื่มมันยังมีคนที่จะเตรียมทรายให้มันกระบะทรายให้มันยังลูบขนให้มันยังหวีขนให้มัน ความรักในแบบที่เรามีให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย มันมีอยู่แค่นี้ก็จริงแต่ว่าพระเจ้านะคะไม่ได้มองเราเป็นสัตว์เลี้ยงพระองค์รักเรามากกว่านั้นพระองค์ประเสริฐกว่านั้นบางครั้งเนี่ยถ้าเราเข้าไปหาพระองค์และเราทำผิดทำพลาดบ้าง แต่เราเลือกที่จะเข้าหาพระองค์เลือกที่จะใกล้พระองค์แม้ในบางครั้งจะปฏิเสธบางครั้งจะ ไม่ได้ทำตัวตามเส้นทางของพระองค์แต่ความรักของพระองค์จะยังดำรงอยู่และยังคง ช่วยเหลือแล้วก็เกื้อกูลแล้วก็ยกชูเราขึ้นขอเพียงแค่เรายังอยู่ในสถานะที่เป็นลูกของพระองค์เราก็จะได้รับอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่พระองค์จัดเตรียมเอาไว้ให้ ความรักของพระเจ้าจะทำให้เมื่อเราเข้าหาพระองค์แสวงหาพระองค์เราจะไม่ขาดของดีแมวที่บ้านหญิงยังเข้าหาหญิงอยู่นะคะมันก็ยังเดินเข้ามายังมาวนเวียนยังจะมามองตาแอบดูว่าเมื่อกี้ที่มันแบบเผลอไป มันผิดพลาดไปเราโกรธมันแค่ไหน ทุกอย่างถือว่าจบไปแล้วไม่เป็นไรหญิงก็ให้อาหารแล้วก็ยังเล่นกับมันยังดูแลมันอยู่นะคะ เราประเสริฐยิ่งกว่าแมวและพระเจ้าประเสริฐยิ่งกว่าหญิงไม่รู้กี่ล้าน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 เท่าดังนั้นถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเราและเตรียมสิ่งที่ดีให้กับเราและเราเลือกที่จะเข้าไปแสวงหาพระองค์ พระองค์จะดูแลชีวิตของเราอย่างมากนี่คือความรักที่พระเจ้ามีให้กับเราเปิดดูในหนังสือ สดุดีบทที่5นะคะ สดุดีบทที่5ข้อ7บอกว่าแต่โดยความรักมั่นคงอันบริบูรณ์ของพระองค์ข้าพระองค์จะเข้าไปในพระนิเวศของพระองค์ข้าพระองค์จะนมัสการตรงต่อพระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยความยำเกรง แม้ว่าจะผิดพลาดแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบแม้ยังจะมีข้อที่จะต้องพัฒนาและปรับปรุงแก้ไขอยู่แม้ว่าเราเองอาจจะยังมีสัญชาตญาณเดิมติดอยู่บ้างและเผลอทำอยู่บ้างแต่ด้วยความรักมั่นคงบริบูรณ์ของพระองค์ ทำให้ผู้เขียนรู้ว่าเขาจะสามารถเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าได้เขาไม่ถูกปิดกั้นเขาไม่ถูกผลักไสออกไป นี่คือความรักที่พระเจ้ามีให้กับเราที่ผ่านมาเมื่อวานนี้วันนี้เราอาจจะทำผิดพลาดอะไรมาบ้างแต่ด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้าพระองค์ยังเปิดประตูต้อนรับเราอยู่ พระองค์ยังให้เราเข้ามาและ ไม่ได้เข้ามาแล้วก็พร้อมทั้งคานเข่าเข้ามาเพื่อที่พระองค์จะเอาไม้ เขกกะโหลกเราสักทีหนึ่ง พระองค์ให้เข้าไปด้วยความเบิกบานได้เลยและยิ่งถ้าเราทำถูกต้องต่อพระองค์ถ้าเราเป็นคนที่เลือกแสวงหาพระองค์แสวงหาคือ เลือกที่จะอ่านพระวจนะและทำตาม พระวจนะข้อไหนที่เราควรจะอ่านและทำตามมากที่สุด1โครินธ์บทที่13ข้อ4ถึงข้อ8นั่นเองที่ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนเริ่มจากจุดนั้น อดทนนานกระทำคุณให้ ไม่อิจฉาแม้ว่าเขาจะได้ของดีแล้วได้ยี่ห้อนั้นไปแล้วได้ใบนั้นไปแล้วได้คู่นั้นไปแล้วไม่อิจฉาดีใจกับเขาไม่อวดตัวโอ๊ยน้ำหน้าอย่างเธอเธอจะรู้อะไรฉันเรียนมาสูงกว่าฉันมีมากกว่าเราไม่อวดตัวฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน ถ้าเราไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองแต่เราเลือกเดินในทางของพระเจ้าคือเป็นคนที่ถ่อมใจอดทนนานๆกระทำคุณให้เราจะได้มีประสบการณ์กับสิ่งที่ดีอยู่เสมอและถ้าเราแสวงหาพระองค์และมีประสบการณ์กับสิ่งที่ดีเมื่อเราเข้าไปในพระนิเวศของพระองค์เราไม่ต้องไปด้วยความหวาดกลัวแต่เราไปโดยการที่เราจะสามารถ ร้องเพลงและนมัสการพระองค์ได้ คุณจะสามารถเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าได้ทุกเมื่อได้ใช้เวลากับพระเจ้าได้ทุกเวลาคุณสามารถที่จะปิดประตูห้องนอนแล้วก็นมัสการสรรเสริญพระองค์ได้เลย แม้ว่าเมื่อกี้คุณอาจจะยังทำพลาดมาบ้างแต่ คุณตัดสินใจแล้วว่าพระเจ้าเพราะพระองค์แสนดีและพระองค์ทรงรักลูกและความรักของพระองค์ชักนำให้ลูกกลับใจลูกขอโทษในสิ่งที่ลูกทำไปเมื่อสักครู่ลูกอาจจะรู้ตัวไม่รู้ตัวลูกอาจจะเผลอลูกอาจจะตั้งใจแต่ลูกรู้สึกไม่ดีลูกขออภัยพระองค์และณขณะนี้ลูกขอใช้เวลากับพระองค์ขอสรรเสริญนมัสการพระองค์พระเจ้าบอกได้เลยลูก ความรักของพระองค์ อ้าแขนต้อนรับคุณให้คุณได้สรรเสริญได้นมัสการพระองค์อย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่งในข้อ11บอกว่าแต่ให้คนทั้งปวงที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์นั้นเปรมปรีให้เขาร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ คนที่เข้าไปในลี้ภัยในพระเจ้าเขาจะสามารถเปรมปรีได้ หนีมาจากอะไรก็แล้วแต่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าให้คนที่ลี้ภัยในพระเจ้าจงคร่ำครวญร้องไห้โวยวายตีโพยตีปายตีอกชกหัวรู้สึกผิดรู้สึกแย่ขอพระองค์แก้แค้นขอพระองค์ทรงมองดูเถิดเหยียดพระหัตถ์ไปตบกระบาลพวกนั้นเถิดไม่มี เข้าไปแล้วเป็นยังไงคะถ้าเราจะเข้าเป็นลี้ภัยในพระเจ้าเขาบอกเปรมปรีได้เลยดีใจได้เลย คุณมีปัญหาการเงินเหรอ ลี้ภัยในพระเจ้าลี้ภัยจากความยากจนขัดสนลี้ภัยจากความ ขาดแคลน คุณได้ยินข่าวว่าสุขภาพตัวเองแย่ลงหมอให้คำรายงานผลว่าคุณอาจจะเป็นโรคนั้นโรคนี้อยู่นะอาจจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ลี้ภัยเข้าไปอยู่ในพระเจ้าและเปรมปรีไม่ใช่เข้าไปแล้วหมดแรงพระเจ้าลูกตายแน่เลยสภาพอย่างนี้แต่เข้าไปด้วยความยินดีว่าพระเจ้า รายงานข่าวมันบอกว่าอย่างนั้นแต่ลูกตอนนี้มีความสุขเพราะลูกเข้ามาลี้ภัยในพระองค์ภัยมันต้องมาไม่ถึงสิถ้าเราลี้ภัยแปลว่าเราได้รับการปกป้องจากภัยนั้นถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะมีความสุข สรรเสริญพระเจ้าได้เลยว่าโดยรอยบาดแผลเฆี่ยนตีขององค์พระเยซูคริสต์ลูกหายแล้วขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างหมอสร้างแพทย์ขึ้นมาสร้างยาขึ้นมาที่จะรักษาลูกเข้ารับการรักษาแต่ในขณะเดียวกันข่าวร้ายต่างๆลูกจะไม่รับฟังลูกไปรับยามาแล้วลูกก็กลับเข้ามาลี้ภัยในพระองค์สรรเสริญพระองค์เปรมปรีในพระองค์ได้ ถูกคนหักหลังมาเหรอถูกคนทำร้ายมาเหรอถูกคน ทรยศถูกคนกลั่นแกล้งถูกคนด่าถูกคนไม่เข้าใจมีแต่ความวุ่นวาย เข้าไปลี้ภัยในพระเจ้า ใครข้างนอกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ด้วยความรักของพระเจ้าทำให้พระองค์เป็นที่ลี้ภัยของเราเราเข้าหาพระองค์ปุ๊บจากที่แบบปาดน้ำตาปาดเหงื่อวิ่งหนีระเบิดเข้ามาพระองค์ปิดประตูปั้ง ปลอดภัยแล้ว ข้างนอกจะว่ายังไงเขาจะหักหลังยังไงไม่เป็นไรพระเจ้าเขาทำร้ายอะไรพระองค์สอนลูกว่าให้ลูกอธิษฐานและอภัยให้กับศัตรูพระเจ้ามันเอาระเบิดปาใส่หัวลูกตะกี้ กะโหลกหายไปครึ่งนึงพระองค์ อภัยให้กับเขาลูกอภัยให้กับเขาแล้วเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ขอพระองค์อวยพรเขาคนที่เขาไม่บาดเจ็บเขาคงไม่ทำร้ายคนอื่นคนที่มีความสุขดีเขาคงไม่หาเรื่องใครดังนั้นลูกมีความสุขดีลูกได้รับความรักเต็มที่ลูกจะไม่ทำร้ายเขาลูกจะอธิษฐานเพื่อเขา เขาด่าลูกมาเหรอไม่เป็นไรพระเจ้าลูกอภัยให้เขายังไม่รู้ว่าเป็นยังไงต่อไปในชีวิตของเขาแต่ลูกไม่อยากให้เขาต้องประสบกับเหตุร้ายแล้วไม่มีโอกาสรู้จักกับพระองค์ ขอพระองค์ทรงปกป้องเขาและส่งคนงานของพระองค์ให้ไปประกาศกับเขาขอพระองค์ทรงช่วยให้เขาได้รู้จักกับพระองค์และตั้งมั่นคงในพระองค์ได้ด้วย เขาหักหลังลูกเขาคดโกงลูกเขาทรยศเขากลั่นแกล้งเขาเลื่อยขาเก้าอี้พระเจ้า ลูกอภัยให้กับเขา สมองลูกก็ไม่อยากอภัยหรอก อารมณ์ลูกยังไม่อยากอภัยแต่ในพระองค์ลูกเลือกจะแสวงหาพระองค์พระองค์บอกให้ลูกอดทนนานและกระทำคุณให้ลูกเลือกตามทางของพระองค์เพราะความรักของพระองค์ดังนั้นลูกจะ อภัยให้กับเขาลูกจะอธิษฐานเพื่อเขาลูกจะไม่หยิบมาพูดอีกเพราะว่ายิ่งพูดลูกยิ่งขยายให้มันใหญ่ขึ้นลูกถือว่าให้มันตายไปในปากลูกเนี่ยแหละจบแค่นั้นและถ้าปากลูกจะอ้าปากเมื่อไหร่ขอให้เป็นการกล่าวคำสรรเสริญพระองค์ขอให้เป็นท่อน้ำดีที่กล่าวออกมาและพระองค์พอพระทัยด้วยขอให้ลูกกล่าวถึงศัตรูโดยการอธิษฐานและเอ็นดูเขาและมีใจเอื้อเฟื้อที่จะให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขา แม้ว่าลูกจะคิดว่าเขาไม่สมควรแต่ลูกก็เคยไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งดีจากพระองค์เช่นเดียวกันแต่พระองค์ด้วยความรักยังรักลูกอยู่ดังนั้นด้วยความรักเดียวกันนี้ลูกขออธิษฐานเผื่อเขา ให้เขาได้รับแต่สิ่งที่ดีให้เขามีสุขภาพที่ดีลูกไม่มีเงินใช้พระเจ้าลูกรู้ว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมแต่ลูกก็ไม่ยุติธรรมกับโลกนี้เหมือนกันเพราะว่าลูกมีพระองค์ผู้ทรงจัดเตรียมให้พระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของทุกอย่างลูกจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆถ้าสิงห์หนุ่มยังหิวโหยยังหากระหายได้ลูกแสวงหาพระองค์ลูกเลือกเดินในทางของพระองค์พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และดูแลทุกอย่างได้ พระองค์จะดูแลชีวิตลูกเองลูกเป็นคู่ร่วมพันธสัญญากับพระองค์ด้วยความรักของพระองค์ทำให้ลูกได้มาอยู่ในสถานะนี้ลูกจะไม่ขาดและลูกจะมีเพียงพอสำหรับตัวและมีเกินพอเพื่อที่จะช่วยคนอื่นได้พระบิดาล้วงกระเป๋าแล้ววันนี้เหลืออยู่20กระเป๋านี้เป็นของพระองค์พระองค์ต้องการจะใช้ให้ลูกเป็นพระพรกับใครขอพระองค์ทรงบอกลูกด้วย ลูกไม่หวง20มันง่าย วันไหนมี 2,000 แล้วเริ่มยากขึ้นหยิบขึ้นมา พระเจ้าลูกมี 2,000 10% พระองค์อยากใช้อะไรก็ได้ ไม่ เราคุยกับพระเจ้าแล้วก็เต็มใจกับพระองค์นะคะหญิงเคยมาจากวันที่ มีอยู่50 บาทสุดท้ายแล้วพระเจ้าบอกให้ถวาย ถวายก็ได้หมดตัวเลยนะ แต่วันต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปพระองค์บอกให้100คิดนานขึ้นอีกหน่อยนึง พระองค์ลูกก็มี100พระองค์จะเอา100เลยเหรอ แต่จริงๆแล้ว100อะมาจากพระองค์ 100% เลย80แล้วกันพระองค์ ต่อรอง ต่อมาเมื่อมี500โหพระองค์ เมื่อก่อนลูกให้50ตอนนี้ลูกให้100นี่เยอะแล้วนะ เยอะกว่าเมื่อก่อนตั้งเท่าตัวหนึ่งเลยนะบางทีเรา ยึกยักยึกยักกับพระองค์ให้รู้นะคะ พระเจ้าอวยพรเราด้วยความรักที่พระองค์ทรงมีให้เราแสวงหาพระองค์และเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือเราต้องการที่จะลี้ภัยพระองค์เป็นที่ปกป้องและเป็นผู้ที่จัดเตรียมให้ทรงดูแลให้ทรงสอนเราดังนั้นเราเข้าหาพระองค์เราทุ่มให้กับพระองค์สุดตัวเลยพระองค์ก็ทุ่มให้เราสุดตัวด้วยเหมือนกันหากเราจะหนีให้พ้นจากความขัดสน และเราเข้ามาในอาณาจักรของพระองค์เราสรรเสริญพระองค์เลยแล้วก็บอกพระองค์เลยว่าทั้งสิ้นชีวิตลูกนี้เป็นของพระองค์แล้วพระองค์อยากจะใช้อะไรลูกและให้ลูกเป็นพระพรยังไงลูกจะทำ หญิงเลยออกไปนอกเรื่องไกลมากแล้วนะคะหญิงจะกลับเข้ามาด้วยความรวดเร็วนาทีสุดท้ายนี้นะคะคือด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้าอันบริบูรณ์ทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปในพระนิเวศของพระองค์ได้เมื่อเราจะลี้ภัยพระองค์บอกให้เราเปรมปรีเลยเข้าไปหาพระองค์และให้ปากของเราไม่ได้ร้องโอดครวญไม่ได้ร้องตีโพยตีพายไม่ได้บ่นต่อว่าแต่ให้เราได้ร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ หนีภัยร้ายมาแต่ว่าเมื่อเข้ามาหาพระองค์แล้วดีใจได้แล้ว พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างไม่ต้องมานั่งพรรณนาอีก 1,800,000 ประการให้พระองค์ฟังว่าเจ็บใจขนาดไหนโดนมาแค่ไหนพระองค์รู้อยู่แล้วว่าคุณหนีภัยมาแต่เข้ามาพระองค์อยากให้คุณเปลี่ยนทันทีเลยเข้ามาหาพระองค์ปุ๊บปากของคุณสรรเสริญร้องเพลงกับพระองค์เลยพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นความรอดของลูกปีกของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่พระหัตถ์ของพระองค์ทรงเต็มไปด้วยฤทธานุภาพพระองค์ยกชูลูกขึ้นไว้เมื่อลูกแสวงหาพระองค์ลูกจะมีประสบการณ์กับพระองค์ขอพระองค์ได้รับเกียรติในชีวิตของลูกเมื่อเราทำเช่นนี้เป็นประจำความรักของพระเจ้าจะชัดเจนในชีวิตของเราความรักของพระเจ้าอยู่ในธรรมชาติลึกๆของเราอยู่แล้วแต่จะช่วยเปลี่ยนความคิดของเราให้สามารถดำเนินในความรักกับคนรอบตัวได้ และให้เราได้สามารถที่จะเอ่ยสิ่งดีๆและอธิษฐานสิ่งดีๆให้กับคนที่ไม่ได้น่ารักกับเราได้ และนั่นเป็นการ เฉลิมฉลองความรักของพระเจ้าพระองค์ทรงรักเราและความรักของพระองค์ดูแลเราให้ความรักนั้น ฝังแน่นอยู่ในเราเป็นที่ประจักษ์ต่อเราและให้เราได้สำแดงออกไปด้วยเอเมนไหมคะ ให้เราใช้เวลานี้ขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะพ่อคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ขอบคุณสำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงสำแดงให้กับเราได้รู้ถึงความรักมั่นคงที่พระองค์ทรงมีให้กับเราขอบคุณที่ความรักของพระองค์ทำให้พระองค์ได้ต้อนรับเราและจัดเตรียมให้กับเราขอบคุณที่ความรักของพระองค์สอนเราและเมื่อเราแสวงหาที่จะทำตามเราก็จะมีประสบการณ์อันดีขอบคุณที่พระองค์เป็นที่ลี้ภัยและเมื่อเราหลบลี้หนีภัยออกเข้ามาอยู่ภายใต้การดูแลของพระองค์เราก็สามารถเปลี่ยนเสียงคร่ำครวญให้กลายเป็นคำสรรเสริญได้เพราะเรารู้ว่าเราปลอดภัยแล้วเรามีพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่ดูแลชีวิตของเราไว้และเมื่อเราได้รับการดูแลจากพระองค์แล้วแม้เพียงเล็กน้อยและยังไม่ได้รับอย่างเต็มขนาดขอทรงสอนเราที่จะแบ่งปันสิ่งนี้ออกไปเพื่อช่วยเหลือและนำไปแตะต้องไปเป็นพรให้กับคนข้างนอกรวมทั้งเป็นพรให้กับคนที่ไม่ได้น่ารักต่อเราคนที่ตั้งตนเป็นศัตรูต่อเราด้วยขอพระองค์ทรงโปรดสอนและใช้เราให้เป็นตัวแทนของพระองค์นำความรักที่เราได้รับจากพระองค์ไปแบ่งปันไปหยิบยื่นอีกต่อไปด้วยและขอให้การกระทำทั้งสิ้น และความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของเราเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมนเอเมน